คุณเคยรู้สึกเจ็บเข่าบวม หรือเดินลำบากหลังจากทำงานมาทั้งวันหรือไม่ ลองนึกภาพดูสิ แค่ลื่นล้มเบาๆ หรือเคลื่อนไหวผิดท่า เข่าของคุณอาจตกอยู่ในสภาวะอันตราย ทำให้เจ็บปวดและถึงขั้นสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหว น่ากลัวใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราจะมาสำรวจปัญหาสุขภาพที่ทุกคนอาจเผชิญได้ นั่นคือภาวะน้ำในข้อเข่าท่วม ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อย โดยเฉพาะในคนที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปี แต่หากไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง มันอาจกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนไปตลอดชีวิต คุณพร้อมที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคนี้ และวิธีปกป้องขาของคุณแล้วหรือยัง มาเริ่มกันเลย
ก่อนอื่นภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมคืออะไร ลองนึกภาพข้อเข่าของคุณเป็นเหมือนบานพับที่ประณีตในร่างกาย ช่วยให้คุณเดินวิ่งและทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน ภายในข้อเข่า มีของเหลวเล็กน้อยที่เรียกว่าน้ำในข้อ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนน้ำมันหล่อลื่น ช่วยให้กระดูกเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่น ลดการเสียดสีและบำรุงกระดูกอ่อนที่ปกป้องข้อแต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อน้ำในข้อนี้เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ นั่นคือตอนที่คุณเผชิญกับภาวะน้ำในข้อเข่าท่วม ซึ่งเป็นภาวะที่น้ำสะสมมากเกินไปในช่องข้อ ทำให้เกิดแรงกดและเข่าบวม คุณอาจสังเกตได้จากอาการต่างๆ เช่น เข่าเจ็บหน่วงๆ รู้สึกหนัก เหมือนมีน้ำหนักกดทับ หรือแม้แต่บวมจนไม่สามารถงอขาหรือเดินได้ตามปกติบางครั้งคุณอาจรู้สึกร้อนหรือแดงบริเวณข้อหรือขาชาเหมือนติดขัด รู้สึกคุ้นๆไหม คุณเคยมีอาการแบบนี้หรือไม่ ลองแชร์ในคอมเมนต์เพื่อให้เราคุยกันได้เลย
แล้วทำไมภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมถึงเกิดขึ้น และทำไมเราต้องใส่ใจ คำตอบอยู่ที่โครงสร้างที่ซับซ้อนของข้อเข่า ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อต่อที่ใหญ่ที่สุด และรับแรงกดมากที่สุดในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการลุกนั่ง ปีนบันได หรือเล่นกีฬา แค่การบาดเจ็บเล็กๆ เช่น ข้อเคล็ดขณะวิ่ง ล้มจากจักรยาน หรือนั่งท่าผิดนานๆ ก็อาจทำให้กระดูกอ่อนเอ็น หรือเยื่อหุ้มข้อเสียหาย ส่งผลให้น้ำในข้อถูกผลิตออกมามากกว่าปกติ นอกจากนี้โรคต่างๆ เช่น ข้อเสื่อม โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ หรือการติดเชื้อ ก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อย ปัญหาคือ หากคุณละเลยสัญญาณแรกเริ่ม ภาวะนี้อาจไม่เพียงแต่ทำให้เจ็บปวด แต่ยังนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง เช่น สูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหว ข้อผิดรูป หรือกล้ามเนื้อลีบ คุณอยากปกป้องขาของคุณให้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเจ็บปวดหรือไม่ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องเข้าใจและลงมือทำตั้งแต่วันนี้
แล้วเราจะรับรู้และจัดการกับภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมได้อย่างไรอย่างมีประสิทธิภาพขั้นแรก ฟังร่างกายของคุณ หากคุณรู้สึกว่าเข่าบวมผิดปกติ เจ็บเมื่อเคลื่อนไหว หรือยืดขาได้ยาก อย่านิ่งนอนใจ วิธีง่ายๆในการตรวจสอบคือเปรียบเทียบเข่าทั้งสองข้าง หากข้างหนึ่งบวมหรือร้อนกว่าอีกข้าง นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือน คุณสามารถลองวิธีปฐมพยาบาลที่บ้าน เช่น ประคบน้ำแข็งโดยห่อด้วยผ้าบางๆนาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือยกขาสูงกว่าระดับหัวใจเพื่อลดอาการบวม แต่สิ่งสำคัญที่สุด อย่าใช้ยาหรือเจาะดูดน้ำในข้อโดยไม่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ ควรรีบไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจหาสาเหตุที่แน่ชัด เพราะแต่ละกรณีของภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมอาจเกิดจากปัญหาที่แตกต่างกัน ตั้งแต่การบาดเจ็บไปจนถึงโรค คุณเคยมีปัญหาในการเดินเพราะเจ็บเข่าหรือไม่ ลองเล่าเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ บางทีประสบการณ์ของคุณอาจช่วยคนอื่นได้
ตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมคืออะไร และมีสัญญาณเตือนอะไรบ้าง มาดูกันลึกๆ ถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเข่าของคุณถึงบวมขึ้นมาแค่หลังจากวิ่งหรือทำงานหนักมาทั้งวัน การรู้ถึงรากของปัญหาจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความเสี่ยง และปกป้องข้อเข่าได้ดีขึ้น มาสำรวจกันเลย
สาเหตุของภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมอาจมาจากหลายแหล่ง แต่ที่พบบ่อยที่สุดคือการบาดเจ็บ ลองนึกภาพคุณกำลังเล่นฟุตบอลแล้วหมุนตัวเร็วเกินไป หรือตอนขึ้นบันได คุณลื่นและล้ม สถานการณ์แบบนี้อาจทำให้เอ็นกระดูกอ่อน หรือเยื่อหุ้มข้อเสียหาย ส่งผลให้ร่างกายตอบสนองโดยการผลิตน้ำในข้อมากขึ้น เพื่อปกป้องบริเวณที่บาดเจ็บ ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุใหญ่ๆ อย่างล้มจากรถหรืออุบัติเหตุจากการทำงานเท่านั้นที่ทำให้เกิดปัญหา แม้แต่นิสัยประจำวันก็อาจทำลายข้อเข่าของคุณอย่างเงียบๆ เช่น การใส่ส้นสูงนานเกินไป นั่งยองนั่งยองติดต่อกัน หรือออกกำลังกายด้วยท่าที่ผิด ล้วนสร้างแรงกดที่ข้อเข่า คุณมีนิสัยเหล่านี้บ้างหรือไม่ ลองคิดดูสักนิดแล้วแชร์ในคอมเมนต์ เพื่อให้เราค้นหาวิธีปรับปรุงกัน
แต่การบาดเจ็บไม่ใช่สาเหตุเดียว โรคที่เกี่ยวกับข้อต่อก็เป็นสาเหตุสำคัญ หากคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับข้อเสื่อม โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือเกาต์ นี่คือศัตรูที่ซ่อนอยู่ในข้อเข่า โรคเหล่านี้ทำลายกระดูกอ่อนและเยื่อหุ้มข้อ ทำให้ผลิตน้ำในข้อมากกว่าปกติ แม้แต่การติดเชื้อเช่น เชื้อวัณโรค หรือเชื้อไมโคพลาสมา ก็อาจโจมตีข้อเข่า ทำให้เกิดอาการบวมและน้ำท่วม สิ่งที่น่ากังวลคือหลายคนมักมองข้ามอาการเจ็บเล็กน้อย คิดว่าแค่พักก็เพียงพอ แต่หากไม่จัดการทันเวลา ปัญหาเหล่านี้อาจรุนแรงขึ้น ทำให้เจ็บปวดยาวนาน และถึงขั้นสูญเสียความสามารถในการเดิน คุณรู้จักใครที่เคยมีปัญหาเข่าแต่ไม่รักษาตั้งแต่เนิ่นๆ หรือไม่ ลองเล่าเรื่องนั้นในคอมเมนต์ เพราะมันอาจเป็นบทเรียนที่มีค่าสำหรับทุกคน แล้วทำไมเราต้องใส่ใจในการเรียนรู้และจัดการกับภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมตั้งแต่แรก เพราะง่ายๆเลย ข้อเข่าเป็นเสาหลักของร่างกายคุณ ทุกย่างก้าว ทุกการลุกนั่ง ข้อเข่าต้องรับแรงกดหลายเท่าของน้ำหนักตัว เมื่อเกิดน้ำท่วม มันไม่เพียงแต่ทำให้เจ็บ แต่ยังทำให้กล้ามเนื้อรอบข้างอ่อนแอลง นำไปสู่ความเสี่ยงที่กล้ามเนื้อลีบหรือข้อผิดรูป ลองคิดดู ถ้าคุณเดินไม่ได้สะดวก เล่นกีฬาไม่ได้ หรือทำงานตามปกติไม่ได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร นั่นคือเหตุผลที่เราต้องลงมือทำเมื่อเห็นสัญญาณผิดปกติ ยิ่งไปกว่านั้น การจัดการตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่เพียงช่วยลดความเจ็บปวด แต่ยังประหยัดเวลา ค่าใช้จ่าย และหลีกเลี่ยงการผ่าตัดที่ซับซ้อนในอนาคต คุณอยากรักษาขาให้แข็งแรงเพื่อสำรวจโลกได้อย่างอิสระหรือไม่ ฉันเชื่อว่าคุณอยาก และนั่นคือเหตุผลที่เราอยู่ที่นี่
แล้วเราจะจัดการกับภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมได้อย่างไรอย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณพบว่าเข่าบวมเจ็บ ขั้นแรกคือพักหยุดกิจกรรมที่กดดันข้อ เช่น วิ่งปีนเขา หรือยกของหนัก คุณอาจใช้ที่รัดเข่าเพื่อยึดข้อ ช่วยลดแรงกดและป้องกันอาการบวมเพิ่ม วิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีคือการประคบเย็น นำถุงน้ำแข็งห่อด้วยผ้าบางๆ แล้ววางบนเข่านาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ทำซ้ำวันละหลายครั้ง วิธีนี้ช่วยลดบวมและบรรเทาความเจ็บปวด แต่ระวัง อย่าวางน้ำแข็งลงบนผิวโดยตรง เพราะอาจทำให้ผิวไหม้จากความเย็นได้ นอกจากนี้คุณควรยกขาสูงกว่าระดับหัวใจขณะนอน เช่น วางขาบนหมอน วิธีนี้ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นและลดแรงกดที่ข้อเข่า คุณเคยลองประคบเย็นเมื่อเจ็บข้อหรือไม่ มันได้ผลกับคุณหรือเปล่า ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์
อย่างไรก็ตาม วิธีที่บ้านเป็นเพียงขั้นแรก หากอาการยังอยู่นานเกิน สองถึงสาม วัน หรือเข่าบวมผิดปกติ รีบไปพบแพทย์ทันที ผู้เชี่ยวชาญจะใช้วิธี เช่น เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ หรือตรวจน้ำในข้อเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัด และให้แผนการรักษาที่เหมาะสมในบางกรณี คุณอาจต้องใช้ยาต้านการอักเสบ หรือกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูการทำงานของข้อ สิ่งสำคัญคือ อย่าเจาะดูดน้ำในข้อที่บ้าน หรือใช้ยาแก้ปวดโดยไม่มีคำแนะนำ เพราะอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง คุณรู้จักแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อที่เชื่อถือได้หรือไม่ ถ้ามี ลองแนะนำในคอมเมนต์เพื่อช่วยคนอื่น
เพื่อป้องกันภาวะน้ำในข้อเข่าท่วม คุณสามารถเริ่มจากเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เลือกกีฬาที่ไม่หนัก เช่น ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน หรือเดิน เพราะช่วยเสริมกล้ามเนื้อรอบข้อเข่าโดยไม่กดดันมากเกินไป การรักษาน้ำหนักให้เหมาะสมก็สำคัญ เพราะน้ำหนักเกินทำให้ข้อเข่ารับภาระหนัก อาหารเพื่อสุขภาพที่อุดมด้วยผัก ผลไม้ และอาหารที่มีโอเมก้า สาม เช่น ปลาแซลมอน จะช่วยบำรุงข้อและลดความเสี่ยงต่อการอักเสบ สุดท้ายอย่าลืมตรวจสุขภาพทุก หก เดือนเพื่อตรวจพบปัญหาแต่เนิ่นๆ คุณมีนิสัยการเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องข้อเข่าหรือไม่ ลองท้าทายตัวเองเริ่มกิจกรรมกีฬาเบาๆ ในสัปดาห์นี้และแชร์แผนของคุณในคอมเมนต์
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมแล้ว ตั้งแต่สาเหตุ สัญญาณไปจนถึงวิธีจัดการเบื้องต้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมองข้ามความเจ็บปวดเล็กๆ หรือชะลอการรักษา มาสำรวจความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่และวิธีรักษาขาให้แข็งแรง เพื่อให้คุณก้าวเดินอย่างมั่นใจในทุกเส้นทางของชีวิต คุณพร้อมที่จะปกป้องข้อเข่าจากอันตรายในระยะยาวหรือยังไปต่อกันเลย
ก่อนอื่นมาพูดถึงภาวะแทรกซ้อนของน้ำในข้อเข่าท่วม คุณอาจคิดว่าอาการเจ็บหรือบวมเล็กน้อยเป็นเรื่องชั่วคราว แต่หากไม่จัดการอย่างถูกต้อง ภาวะนี้อาจกลายเป็นระเบิดเวลาในร่างกายคุณ ในระยะแรก น้ำในข้อเข่าท่วมทำให้รู้สึกไม่สบายเมื่อเคลื่อนไหว เช่น งอขาไม่ได้หรือขึ้นบันไดแล้วเจ็บ แต่หากปล่อยไว้นาน น้ำที่สะสมจะกดดันเนื้อเยื่อรอบข้าง ทำให้กระดูกอ่อนและเอ็นเสียหายรุนแรงขึ้น ผลลัพธ์คือเข่าของคุณอาจบวมจนผิดรูป ทำให้ยืนตรงหรือเดินตามปกติไม่ได้ สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้น กล้ามเนื้อรอบข้อเข่าจะค่อยๆ อ่อนแอและลีบลง สูญเสียความสามารถในการรองรับข้อ ในกรณีที่แย่ที่สุด คุณอาจต้องเผชิญกับการสูญเสียการทำงานของข้ออย่างถาวร หรือต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ซึ่งเป็นกระบวนการที่มีค่าใช้จ่ายสูงและท้าทาย คุณอยากให้ข้อเข่าของคุณถึงจุดนั้นหรือไม่ เราเชื่อว่าไม่ และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้
ทำไมการเข้าใจภาวะแทรกซ้อนจึงสำคัญ เพราะข้อเข่าไม่ใช่แค่อวัยวะเดียว แต่เป็นรากฐานของทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรัก เช่น วิ่งกับเพื่อน เล่นกับลูก หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะ หากข้อเข่าเสียหายรุนแรง สิ่งเหล่านั้นอาจกลายเป็นอดีต ยิ่งไปกว่านั้น ภาวะแทรกซ้อนไม่เพียงส่งผลต่อร่างกาย แต่ยังกระทบจิตใจ ความเจ็บปวดที่ยาวนานอาจทำให้คุณเหนื่อยล้า นอนไม่หลับ หรือรู้สึกสิ้นหวัง แต่ข่าวดีคือ คุณสามารถป้องกันผลกระทบเหล่านี้ได้โดยการใส่ใจร่างกายและใช้มาตรการป้องกันทันเวลา คุณคิดว่าคุณดูแลข้อเข่าดีพอหรือยัง ลองใช้เวลาสักนาทีคิดและแชร์ในคอมเมนต์
เราจะฟื้นฟูหลังจากภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมและรักษาข้อให้แข็งแรงในระยะยาวได้อย่างไร หากคุณได้รับการวินิจฉัยและรักษาแล้ว การฟื้นฟูคือกุญแจสู่การกลับมามีความยืดหยุ่น หลังจากแพทย์จัดการภาวะน้ำท่วม คุณอาจได้รับคำแนะนำให้ทำกายภาพบำบัด การออกกำลังกายเหล่านี้มักเน้นเสริมกล้ามเนื้อรอบข้อเข่า เช่น กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อรองรับข้อได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น การออกกำลังกายง่ายๆ คือยกขาตรงขณะนั่ง นั่งบนเก้าอี้ ยืดขาข้างหนึ่งตรง ค้างไว้ ห้า วินาทีแล้วลดลง ทำซ้ำ สิบ ครั้งต่อขา คุณอาจลองเคลื่อนไหวเบาๆ เช่น ปั่นจักรยานอยู่กับที่หรือเดินในน้ำ เพราะช่วยให้ข้อเคลื่อนไหวโดยไม่รับแรงกดมาก คุณเคยลองกายภาพบำบัดหรือการออกกำลังกายเสริมข้อหรือไม่ ถ้ามี ลองเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ นอกจากนี้วิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีมีบทบาทสำคัญในการรักษาข้อเข่าให้แข็งแรง ต้องแน่ใจว่าคุณดื่มน้ำเพียงพอทุกวัน ประมาณ สอง ลิตร เพื่อรักษาสมดุลของน้ำในข้อ อาหารที่อุดมด้วยแคลเซียมและวิตามินดี เช่น นม ปลาซาดีน หรือผักคะน้า จะช่วยให้กระดูกและกระดูกอ่อนแข็งแรง อย่าลืมเพิ่มอาหารต้านการอักเสบ เช่น วอลนัท เมล็ดเจีย หรือน้ำมันมะกอก เพื่อลดความเสี่ยงต่อการอักเสบของข้อ หากคุณน้ำหนักเกิน ตั้งเป้าลดน้ำหนัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว เพราะทุกกิโลกรัมที่ลดลงจะลดแรงกดที่ข้อเข่าลงอย่างมาก เคล็ดลับเล็กๆ คือแทนที่จะนั่งนานหลายชั่วโมง ให้ลุกขึ้นเดินเบาๆ ทุก สี่สิบห้า นาทีของการทำงาน คุณสามารถท้าทายตัวเองได้วันนี้ เพิ่มอาหารที่ดีต่อข้อลงในมื้ออาหารและแชร์เมนูนั้นในคอมเมนต์
เพื่อป้องกันภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมกลับมา ต้องสร้างนิสัยการเคลื่อนไหวที่ปลอดภัย หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวกระทันหัน เช่น กระโดดจากที่สูงหรือหมุนตัวเร็วขณะถือของหนัก หากคุณรักกีฬา ลงทุนซื้อรองเท้าที่เหมาะสมและวอร์มอัพให้ดีก่อนออกกำลังกาย รองเท้าที่มีเบาะดีสามารถลดแรงกดที่ข้อเข่าได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณรู้เรื่องนี้หรือไม่ สุดท้าย อย่ามองข้ามการตรวจสุขภาพเป็นประจำ การตรวจครั้งหนึ่งทุก หก เดือนช่วยตรวจพบสัญญาณผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆ ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการรักษา คุณนัดตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ถ้ายังไม่ได้ ตั้งเป้าทำภายในเดือนนี้ และแชร์แผนของคุณกับเรา
ตอนนี้มาทบทวนกัน ภาวะน้ำในข้อเข่าท่วมไม่ใช่โรคที่ไกลตัว แต่มันอาจกลายเป็นภัยหากคุณไม่ลงมือทำทันเวลา ตั้งแต่การรับรู้สัญญาณ การจัดการที่ถูกต้องไปจนถึงการสร้างวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี คุณสามารถรักษาขาให้แข็งแรงและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ โปรดจำไว้ว่าสุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ วันนี้สามารถป้องกันความเจ็บปวดใหญ่ในอนาคต คุณเรียนรู้อะไรที่มีประโยชน์จากวิดีโอนี้บ้าง ฝากคอมเมนต์และบอกเราว่าคุณจะเริ่มนิสัยอะไรเพื่อปกป้องข้อเข่าของคุณ อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีคุณค่า แชร์ให้เพื่อนและครอบครัวเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพดีขึ้น และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับการดูแลสุขภาพจากช่องของเรา การเดินทางสู่ร่างกายที่แข็งแรงเริ่มต้นจากตอนนี้ คุณพร้อมหรือยัง มาสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน